นี่มันจิ้ยแลคใส่แล้วใส่กันอไหน้ห้นี้บอคืออใส่หเาเห็ดหลวเห็ดไเอเห็ดไปซกอนน้นพดอ๋อนันมแค้นันมคือขาเหี่ยวลางงะไมเี่เด็กมันมันพอทั้นเนี่ยอาแ่ส้มนี่เอาหย่งไม่ดาสั้นเีสั้นเอาสั้นเอาสั้น อยู่เด้เนาะยแขวมีเมะเรได้หมมีขาเราด้วม่อันไหนนี่เลยเนี่เออโอ้ยขันมัเลยเยาก่อถึงอนแล้วเาถึงสร้างแง่กับแม่เอีซอยเดียเป็นสร้างแง่กันนะ นี้เออ้เราไม่คุ้ทางเลยเราไปยังาะวรามันเอามาประกบกันแค่น้อยเย้ดอันเจียบขาหนังมาใส่กับขานี่นี่เยวเอ้ยเฮ็ดสั้นเตี้ยไรมันสีมงตรงกลางมันสีั้เรเดี๋ยวดอันนี้ก่อนนี่อันนี้มันเดียวอาอมันนนี่มันยังแะคันเร็วมันก็เขาเองันมือโอ้ยยยยย